สวัสดีค่ะ หลายๆคนนะคะ กลุ้มใจกับช่วงนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาชวนคุยค่ะว่าเราจะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ใครเข้ามาแล้วคะ สวัสดีทักทายแชร์ไลฟ์นี้ออกไปค่ะ หัวใจและยิ้มกดได้กดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเคยเจอกันมาดามฟินนี่เป็นกูรูที่ออมมันนี่ชอบพูดชอบคุยชอบเขียนเกี่ยวกับเรื่องเงินงานชีวิตนะคะ อยากให้คนที่ติดตามกันเป็นคนที่หาเงินง่ายใช้เงินเป็น เก็บเงินเก่งแล้วก็มีความสุข หัวข้อในวันนี้ อยากจะมาสะกิดใจหลายๆคนนะคะ ในเรื่องของว่า วิกฤตในช่วงนี้หลายๆคนบอกหาความสุขไม่ได้เลยนะคะ กลุ้มใจเครียดกับหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน มาดามฟินนี่ก็เลยจะมี 6 สิ่งที่ถ้าทำตามนี้ค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ พร้อมฟังแล้วนะคะ ขอให้คุณพิมพ์เลข 5 ค่ะ จากนั้นขอคนละ1แชร์นะคะ เพื่อให้เนื้อหานี้ไปถึงเพื่อนๆพวกเรา ที่วันนี้เขาเครียดอยู่นะคะ กลุ้มใจอยู่ มี 6 ข้อมาให้ พร้อมฟังแล้วพิมพ์ 5 ค่ะ ขอ1แชร์นะคะ แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กัน 6 ข้อนี้นะคะ อ่านมาจากเว็บไซต์ของฝรั่ง คำแรกก่อนที่จะเข้า 6 เรื่องนั้นนะคะทุกคน อยากให้ได้ยินประโยคนี้ It's okay to be not okay พูดอีกครั้งหนึ่ง It's okay to be not okay นะคะ อันนี้ก็คือพูดแบบสำเนียงไทย พูดครั้งที่3 It's okay to not be okay แปลว่าพูด3ครั้งไม่เหมือนกันคืออะไร เอาภาษาไทยภาษาบ้านพ่อบ้านแม่เราแล้วกันนะคะ มันโอเคเว้ย ที่เราจะรู้สึกไม่โอเค เข้าใจเรื่องนี้พิมพ์5ค่ะ กดหัวเราะ เพราะว่าหลายๆคนน่ะ บอกตัวเองหรือคนอื่นน่ะ บอกว่าแกจะต้องโอเค แกจะต้องผ่านไปได้อะไรเงี้ย มาดามก็รู้สึกเหมือนกับหลายๆคน แล้วก็เห็นด้วยกับบทความนี้ก็คือว่า มันก็ปกติป่าวะ ที่เราจะรู้สึกไม่โอเคในบางช่วงในบางเหตุการณ์ของชีวิต นึกออกป่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยเก็บกด แล้วก็พยายามบังคับฝืนใจว่าเราจะต้องเป็นคนที่รู้สึกดีกับทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ เราจะต้องเป็นคนที่ strong เราต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง ต้องเข้าใจทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างได้ มาดามว่ามันจะทำให้เรากลายเป็นคนเก็บกด แล้วความทุกข์ความเครียดทั้งหลายก็อาจจะยิ่งทวีคูณขึ้นนะคะ เข้าใจเรื่องนี้กดหัวเราะค่ะ คุณว่ายังไง คุณว่ายังไงสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะ มาดามไม่อยากให้คนหลายๆคนรู้สึกเก็บกดกับความรู้สึกของตัวเอง วันนี้ it's okay to be not okay นะคะ มันไม่เป็นไรที่จะรู้สึกไม่ดีค่ะ เพราะว่าการที่เรารู้สึกทั้งดีและไม่ดี มันก็คือมันเป็นความรู้สึกของเราทั้งหมดนะคะ 6 ข้อนี้ที่จะพูดต่อไปนี้ ข้อแรก เขาบอกว่าในช่วงตอนนี้นะคะ อยากให้คุณนั้นกำหนด กิจกรรม กิจวัตรประจำวัน ว่าแต่ละวันเราจะทำอะไร คร่าวๆ เพราะว่าหลายๆคนที่ work from home นะคะ หรือว่าต้องออกจากงาน มาอยู่บ้านปุ๊บว่างเลย ไม่มีอะไรทำเลย มันทำให้ชีวิตยิ่งเคว้งคว้าง แล้วคุณก็มีเวลาที่จะไปคิดมาก คิดเยอะ ดังนั้นอันดับแรกนะคะทุกคน ไปกำหนดกิจวัตรประจำวันของเรา ใช้อารมณ์เหมือนเรามีตารางสอนสมัยเรียนจำได้ไหม พิมพ์คำนี้เลยนะคะ ตารางสอน ทุกคนอยู่บ้าน มีตารางสอนเป็นของตัวเองนะคะ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นค่ำ เราจะทำอะไร อันนี้ไม่มีใครมาสั่งเรานะ แต่เรากำหนดกิจวัตรประจำวัน เรากำหนดตารางสอนให้ตัวเองเพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้แบบว่าไปต้อง ไหลเลื่อน ฟุ้งซ่านนะคะ เข้าใจเรื่องนี้ แชร์ไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันตลอดการไลฟ์ได้ นะ ข้อ1 กำหนดกิจวัตรประจำวัน หรือเข้าใจให้ง่ายๆ ก็คือตารางสอน สวัสดีค่ะทุกคน ไปต่อในข้อ2นะคะ อยากให้คุณ จำกัดการรับข่าวสาร การดูทีวี การติดตามสื่อโซเชียล เพราะว่าการรู้เรื่องข่าวสารบ้านเมืองเป็นเรื่องดีค่ะ แต่ถ้าเกาะติดชนิดนาทีต่อนาที ถามว่ามันเครียดเกินไปไหม คุณเท่านั้นที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มาดามเป็นคนนึงนะสารภาพ ไม่เปิดทีวีมานานแล้ว ไม่เปิดทีวีมานานแล้ว เพราะว่ากูเปิดทีไร มีแต่ข่าวร้าย มีแต่ข่าวที่ทำให้รู้สึกแบบ เราไม่น่าอยู่ในประเทศนี้เลย หรือโลกสมัยนี้มันอันตราย ดังนั้นรับรู้ข่าวสารได้ แต่แบบมาดามว่ากำหนดเวลากำหนดขอบเขต เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เราคือประชาชน เราไม่ได้ทำงานอยู่ในสำนักข่าว หลายๆครั้งเราเผลอที่จะไปติดตามข่าวบางอย่างมากเกินไป มันเครียด เราต้องถามตัวเองว่า ที่ เราติดตามข่าว ขนาดเนี้ย เรากำลังรู้สึกยังไง เรากำลังรู้สึกกลัวอะไรกันแน่นะคะ เราทำอย่างนั้นทำไม เราว่ามาดามว่าต้องถามตัวเองอะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ สบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ดังนั้นน่ะ จำกัดการรับรู้ข่าวสาร เอาแค่พอรู้ก็พอเนาะว่าแบบ วันนี้ที่ไหนเขาเป็นยังไง แต่ไม่ใช่ว่าต้องติดตามแบบโอ้โห นาทีต่อนาทีมีคนตายกี่คน มีคนติดเชื้อเพิ่มกี่คน มาดามว่าเราดูสรุปประจำวันก็ได้ปะ สิ่งที่เราน่าจะทำเนาะก็คือ ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลครอบครัวของเราให้ดี ดูแลทุกคนที่เราพบเจอว่าช่วยกันป้องกันนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นมาดามว่าเรื่องของสรุปตัวเลขสถิติ กูว่าดูวันละครั้งก็พอป่ะวะ บางคนคือดูแบบรายชั่วโมงอย่างเงี้ย ยิ่งกว่าสำนักข่าวไทย คนทำงานในไทยรัฐออนไลน์แบบว่าไม่ขยันเท่ามึงเลยมั้งบางคนอะนะคะ ดังนั้นข้อ1มีรูทีน มีกิจวัตรประจำวัน มีตารางสอน ข้อ2คือจำกัดเวลาในการรับข่าวสารน้อย นึกให้ได้เราคือประชาชนคนธรรมดา นึกให้ได้เราทำอาชีพหลักคืออะไร เราไม่ใช่สำนักข่าวไทยนะคะ ไม่ต้องรายชั่วโมงรายนาทีขนาดนั้น มันเครียด ข้อ3ในวันที่อยู่ที่บ้าน พวกเราหลายคนในที่เนี้ย เรื่องนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นกับคุณ แต่หลายๆคนเว้ย แม่งตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลย โอเคว่าไถเฟซดูไลน์ แต่ อยากให้วิดีโอคอลนะคะ เห็นหน้า หาญาติ หาเพื่อนบ้าง แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าไม่เหงาจนเกินไป บางคนคิดว่าไม่จำเป็น แต่ก่อนนะไม่จำเป็น แต่ตอนเนี้ย ที่ข้างนอกมันไม่ปกติ มันก็ทำให้เราคิดไม่ปกติหรอก การที่คุณยังแบบว่า คุยกับเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กัน ห่วงใยกัน รับรู้ความรู้สึกซึ่งกันและกัน มันจะทำให้คุณเนี่ยแบ่งเบาใจขึ้นได้นะคะ อย่างมาดามเมื่อเช้าเนี่ยก็โทรหาเพื่อนคนหนึ่ง ตอนแรกมันก็จะไม่ยอมคุยด้วย มันก็บอกว่า มันยุ่ง มันเครียดมาก เราก็มีวิธีถามชวนคุยตอแหลเฮฮาไปจนมันก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น หน้าที่หลักของเราเมื่อเจอเพื่อนเครียดก็คือฟัง แต่ถ้าเราเครียดอยู่ก็อย่าเพิ่งไปฟังเยอะ เดี๋ยวมันจะเครียดไปกันใหญ่ แต่คนที่เครียดอยู่ ทุกคนฟังให้ดีนะคะ เขาต้องการคนรับฟัง ไม่ได้ต้องการคนแก้ปัญหาหรือสั่งสอนในเวลานั้น เข้าใจเรื่องนี้พิมพ์เข้าใจค่ะ ยังไม่ได้แชร์ค่ะ เวลามีคนมาบอกว่ากลุ้มใจแล้วเล่าให้คุณฟังนะคะ หน้าที่ของคุณคือฟัง ไม่ใช่การตัดบท แล้วก็บอกว่าทำอย่างนั้นสิ อย่างงู้นสิ อย่างนั้นสิ คนกลุ้มใจเขาอยากได้คนฟัง ฟังก่อนนะคะ ดังนั้นข้อ3คือเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นบ้าง เข้าใจยัง ข้อ1มีรูทีน มีตารางสอน ข้อ2จำกัดการรับข่าวสารบ้างนะคะ ข้อ3ติดต่อกับผู้คนเพื่อนฝูงบ้างนะคะ รับรู้รับฟังมีอะไรก็ระบายออกมาบ้างนะคะ แชร์หรือยัง แชร์หรือยัง ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่นกครูหนิงและทุกๆคน คุณจำรัดด้วยและคนอื่นๆด้วยนะ ข้อ4ค่ะ ดูแลตัวเองอย่างน้อย2เรื่องนี้ค่ะ กินให้ได้ นอนให้หลับ แล้วแถมเรื่องของการออกกำลังกาย ข้อแรกมาดามไม่ห่วงหลายๆคนเลย เรื่องกินให้ได้ หลายๆคนบอกกูกินเยอะด้วยซ้ำ กักตัวเสร็จต่อไปคือลดน้ำหนักหรือเปล่า แต่มันก็จะมีบางคนที่กินไม่ลง มันเครียด ขอให้คุณดูแลเรื่องของการกินให้ได้ นอนให้หลับนะคะ ถ้าคุณนอนไม่หลับ อยากจะให้คุณเนี่ยเช็คสภาพการนอนของคุณ ห้องนอนของคุณอะสบายไหม มีอะไรตรงไหนที่มันแบบฝุ่นเยอะ หรือทำให้นอนไม่สบายหรือเปล่า การเปิดไฟ การเปิดทีวีหรือเปล่า หรือการไม่ดูมือถือนะคะ สัก2ชั่วโมงก่อนนอน ก็จะทำให้จิตใจคุณสงบลงดีขึ้น นั่นคือกินให้ได้นอนให้หลับ แล้วก็ถ้าสามารถออกมาทำได้นะคะ หรือจริงๆแล้วในบ้านก็ทำได้ก็คือการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ แล้วข้อ5นะคะ ข้อ5อยากให้คุณ ซึ่งข้อนี้มาดามทำไม่ได้ ข้อนี้มาดามขาดอยู่ แต่หลายๆคนทำได้แล้ว คือเรื่องของการดูหนัง ดูละคร อ่านหนังสือ เสียบ้าง คือเขาบอกว่าให้เราอะ ทุกคนควรจะอยู่กับปัจจุบันนะ แต่ควรจะออกไปจากความจริงบ้าง ออกไปในโลกแห่งจินตนาการ ไปดูหนัง อ่านวรรณกรรมนะคะ จะดูซีรีส์หรืออะไรก็ได้ เพราะการที่เราแบบจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เกิดขึ้น คือรู้แล้วว่าเกิดขึ้นเว้ย แต่เราก็ควรจะมีโมเมนต์ที่แบบอะไร พักก่อน พักก่อน ไปดูอะไรที่มันแบบว่าไม่มีสาระ เฮฮา นะคะ หรือว่าเป็นโลกที่มันอยู่ในจินตนาการไปเลย คือพักจากโมเมนต์เรื่องจริงบ้าง ซึ่งข้อนี้มาดามสารภาพ มาดามยังทำไม่ได้ มาดามเป็นคนที่หยุดคิดไม่ได้ แล้วเมื่อวานไปกายภาพบำบัดมาก็คือแบบ กล้ามเนื้อทั่วร่างกายเลยอะ มันเครียด ถามว่าเราเป็นคนที่คิดตลอดเวลาอยู่แล้ว และในภาวะแบบเนี้ย โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ เรายิ่งคิดคูณ2เลย คือเราคิด เราเครียดเผื่อคนอื่นด้วย เราแบบ เราจะทำคอนเทนต์เนื้อหายังไงดี เราจะช่วยคนอื่นยังไงดี มีเพื่อนที่แบบมาปรึกษาให้ช่วยเรื่องของธุรกิจและการตลาดค่อนข้างเยอะ นะ เมื่อวานไปกายภาพก็คือนักกายภาพบอกเลยว่า รู้เลยว่าเครียด เพราะว่ามัน tension ความตึงของกล้ามเนื้อ มันบอก เราไม่ได้ตึงเครียดจากการใช้ร่างกายเยอะนะ แต่มันเป็นเรื่องของความเครียดภายในร่างกาย เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดูหนัง ไม่ดูซีรีส์ เพราะเรา มันโรคจิตอะ เรารู้สึกว่าเรามีงานต้องทำตลอดเวลา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จริงเว้ย การมีงานต้องทำตลอดเวลา จริงๆคือไม่จริง บางทีก็คือเผลอเล่นโซเชียล แล้วก็ไม่ได้ทำงาน แต่ไม่ยอมเปิดทีวีดูหนัง สวัสดีค่ะคุณแนนและทุกๆคน คือคนอื่นอาจจะติดซีรีส์แต่มาดามมีปัญหาคือรู้สึกผิด ที่จะดูหนัง ทั้งๆที่บางครั้งก็ไม่ได้ทำงาน การมานั่งเล่น Facebook แบบไม่ได้งาน แล้วก็เสียสายตา เอาจริงๆคือไปดูหนังหรือไปนั่งเฉยๆยังดีกว่า เข้าใจเรื่องนี้ไหมทุกคน คือให้พักก่อน พักผ่อน จะไปเต้น TikTok นะ หรือจะไปดูซีรีส์ไปอ่านวรรณกรรม ขอให้คุณพักจากเหตุการณ์หรือโลกแห่งความเป็นจริงตรงหน้าบ้าง ซึ่งข้อนี้มาดามสัญญานะ เดี๋ยวคืนนี้กูจะดูซีรีส์สัก2ตอน ทำได้ไหมวะ สุดท้ายนะคะ ข้อ6 ก่อนจะจากกันไปข้อ6 แชร์ก่อน กดหัวเราะก่อน แล้วพูดคำนี้นะคะ แล้วมันจะผ่านไป <coughs> แต่แม่งไม่ใช่วันนี้ โอเคป่ะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ไม่ใช่วันนี้โว้ย คือมันเป็นคำที่เขาบอกว่า ให้คุณมีความหวัง แล้วแม่งคือเรื่องจริงว่าสุดท้ายมันจะผ่านไป แต่กูไม่รู้ว่าวันไหน ที่แน่ๆคือมันไม่ใช่วันนี้ ดังนั้นต้องมีทั้งสองประโยค คือเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ไม่ใช่วันนี้ มันก็จะมีอารมณ์พอดี คือ ให้มึงอะสุดท้ายรู้ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละ มันแค่ไม่ใช่วันนี้ไง แต่ถ้าคุณไม่มีคำหลังอะแม่งก็จะสวยลอยมากเลยแบบลาเวนเดอร์ หน้าเผาทุ่งนะ ใช่แล้วมันจะผ่านไป ขอตบอีกคำนึงคือ แต่ยังไม่ใช่วันนี้ เพราะฉะนั้น จงอยู่กับวันนี้แบบที่เข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันมาดามว่ามันดู balance ดี แต่ถ้าเราบอกว่าฉันอยู่กับวันนี้ วันนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะผ่านไป เราจะอยู่อย่างไม่มีความหวัง เราจะอยู่อย่างบางทีมันทุกข์เกินจำเป็น เข้าใจป่ะ ตอนนั้นนี่คือ6ข้อที่มาดามไปเจอในนิตยสาร ในเว็บไซต์ของฝรั่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเอามาเขียนอีก เพื่อที่พวกเราจะได้อ่านทบทวนแล้วก็แชร์ได้ 6 สิ่งที่คุณควรจะต้องทำในช่วงนี้นะคะ อย่างที่0 อย่างที่0 อย่างที่7ก็ได้วะ ทั้งหมดเดี๋ยวจะเขียนเป็น7ข้อ อ่ะ ข้อ1 It's okay to be not okay มันปกติที่คุณจะรู้สึกไม่ดีบ้าง เราไม่ใช่คนบ้า ดังนั้นเราต้องรู้สึกได้ทั้งสุขทุกข์ ถ้าคุณสุขตลอดเวลาเราก็คงไม่ปกตินะคะ ดังนั้นในช่วงเวลาที่มันเป็นแบบนี้มันโอเคที่เราจะไม่โอเค ซึ่งเรื่องนี้ J.K. Rowling ได้ทวิตบอก เร็วๆเนี้ยที่ผ่านมาเนี้ยว่า พวกโค้ชทั้งหลายค่ะ การที่มึงมาบอกว่าช่วงนี้มีเวลาให้พัฒนาตัวเองอย่าขี้เกียจอ่ะ มันคือการพูดแบบไม่เข้าใจผู้คน ซึ่งมาดามเห็นด้วยชิบหายเลย แล้วมาดามรู้สึกว่าเราควรจะฟัง JK เนื่องจากว่าหนึ่งเขาเป็นไอดอล JK Rowling ที่เขียน Harry Potter เขาเป็นไอดอลของมาดาม ทำไมมาดามควรฟัง JK เพราะว่า เขาเคยผ่านช่วงดำมืดของชีวิตมา ไม่รู้ทุกคนรู้เปล่า เขากว่าจะเขียนหนังสือแล้วดังอ่ะ มันนานมากนะ แล้วก็อยู่อย่างลำบาก ก็รับเงินประกันสังคมมาเลี้ยงลูกในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวนะตอนนั้น เขาก็ไม่วันรู้ว่า นิยายเขาจะดัง และสุดท้ายเขาก็ดัง แต่เขาจำวันนั้นได้ว่าเขารู้สึกยังไง ดังนั้นเขาก็เลยมาทวิตบอกกับพวกโค้ชต่างๆ ที่มาคอยบอกผู้คนว่ามากระตุ้นน่ะ ให้ทำอย่างนั้นสิ อย่างนั้นสิ อย่างนั้นสิ อย่างเงี้ย ว่า เข้าใจผู้คนบ้างว่าประมาณนี้แหละ มันโอเคเว้ย ที่มึงจะไม่โอเค และมึงควรจะรับรู้ทุกความรู้สึก ซึ่งมาดามเข้าใจเลย ดังนั้นถือว่าขอบคุณ JK ที่มาเตือนสติไม่ให้เราเกรี้ยวกราดใส่คนที่เขารู้สึกแย่ สำหรับมาดามมาดามจะบอกเสมอว่าให้รับรู้ว่าเรารู้สึกแย่ แต่เราอย่าจมอยู่กับมันนาน มาดามไม่ใช่สไตล์ที่แบบว่ามึงห้ามรู้สึก มึงต้องรู้สึก และรู้สึกไปให้พอ หลังจากนั้นก็คือ ไปต่อนะคะ ดังนั้น it's okay to be not okay ข้อ2 it's okay to be not okay เทคใหม่ ข้อ2 ต้องมีกิจวัตร มีรูทีน มีตารางสอน ไม่งั้นชีวิตจะไหลเลื่อนนะคะ แล้วหมดไปวันๆ แล้วยิ่งคุณจะยิ่งเศร้าซึมกระทือ ข้อ3 จำกัดการดูและฟังข่าวสาร ตราบใดที่คุณยังไม่ได้ย้ายงานไปอยู่สำนักข่าวไทย ไทยรัฐออนไลน์ The Standard อมรินทร์ทีวี สำนักข่าว เอ็มไทย อะไรอีก มึงก็ไม่ต้องอัปเดตรายนาทีรายชั่วโมงขนาดนั้น มันเครียด ติดตามวันละหนก็พอไหม เรื่องตรงเรื่องตัวเลข เขาไปเจอ เขาไปจับคนไข้ที่ไหนอย่างเงี้ย เราต้องดูความพอดีนะ ว่าเราต้องอัปเดตขนาดนั้นหรือเปล่า ถัดมานะคะ ข้อ4ก็คือว่าให้ติดต่อเพื่อนฝูงประชาชนที่มีชีวิตอยู่บ้าง รับรู้ความรู้สึก ถามไถ่ทุกสุข เพื่อที่อะไรรู้ป่ะ คุณจะรู้ว่า ทุกคนแม่งไม่ได้ต่างกัน ทุกคนมีความรู้สึกไม่ได้ต่างกันมาก คุณจะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ทุกข์มากเป็นพิเศษ เรื่องของกูชีวิตกูแย่ที่สุด อะไรเงี้ย นึกออกไหมคะ ถัดมาก็คือดูแลตัวเองให้กิน นอน ได้อย่างดีที่สุดอะ กินได้นอนหลับ ออกกำลังกายบ้าง ออกกำลังกายในบ้านก็ได้นะคะ ถัดมาคือเรื่องของการออกจากความจริงไปบ้างด้วยการไปดูหนัง ดูละคร ดูซีรีส์ อ่านหนังสือ อ่านวรรณกรรม มันได้เป็นการพักผ่อนนะคะ ซึ่งข้อนี้มาดามสารภาพ ยังทำไม่ได้พยายามทำอยู่ และข้อ6ค่ะ เอ้ย ข้อ7 ข้อสุดท้าย จงมีความหวังกับชีวิตว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไป มันแค่ไม่ใช่วันนี้ <coughs> เดี๋ยวมันจะผ่านไป มันแค่ยังไม่ใช่วันนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่มาดามเอามาฝากทุกคน อ่านปั๊บ แล้วก็ลิงก์กับเรื่องของ JK Rowling เมื่อเช้านี้ ก็เลยนึกถึงทุกคนนะคะ เอามาฝาก 6-7 ข้อที่จะทำให้คุณผ่านช่วงนี้ไปได้ อย่าลืม ยังไม่ได้อุดหนุนดิฉัน พิมพ์คำนี้นะคะ สนใจ พรุ่งนี้จะมีอีบุ๊กเล่มใหม่ออก ชื่อติวขายออนไลน์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ซื้อ 100 เรื่องเงินต้องรู้ พิมพ์คำนี้คำเดียวสนใจ คุณจะได้เห็นรายละเอียดทั้ง2อย่าง เล่มละ100ทั้งคู่ในช่วงนี้นะคะ พิเศษพิเศษไปเลย อันที่พร้อมอ่านเลยก็คือ 100 เรื่องเงินต้องรู้ ดีมาก อันนี้ใครอ่านก็ชมตลอดนะคะ เขียนไปเขียนมาสรุปไปจบที่นู่นน่ะ 200 หน้า 200 หน้าสำหรับ100เรื่องเงินต้องรู้ ส่วนติวขายออนไลน์นั้น น้อยกว่านั้นเยอะ ติวขายออนไลน์มาดามจะเขียนไม่เกิน 50 หน้า เพราะว่าเอาไปแต่เนื้อเนื้อเน้นๆ คุณอย่ามาอ่านเยอะแล้วก็คุณไม่ได้อะไร 50 หน้าเนี้ยจะเป็นอะไรที่มาดามกลั่นมาให้แล้วนะคะ ซึ่งมาดามขายของออนไลน์ใช่ป่ะ มีหยุดไปพักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาขายนะคะ ครูแนนก็เป็นคนหนึ่งที่มาดามติดต่อไป แล้วก็วันนี้ก็มานั่งคุยกับคุณครูอีกท่านหนึ่งมาปรึกษาเรื่องของการตลาดออนไลน์ ให้ดูแวบๆเอาสินค้ามานั่งคุยนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรกลับมาขายบ้าง แต่ว่ามาดามคงจะไม่ได้ทำเหมือนสมัยก่อน เดี๋ยวจะมีเปิดสอนนะคะ ในเรื่องของการขายของออนไลน์แบบไม่ต้องลงทุน หรือว่า drop ship นะคะ ขอเวลามาดามเตรียมงานสักวันสองวัน เดี๋ยวจะเปิดสอนนะคะ ของทั้งหมดที่คุณเห็นแวบๆเมื่อกี้ก็ drop ship ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยขายอย่างเดียว ไปแล้วค่ะ คุณครูมาแล้ว อย่าลืมแชร์ไลฟ์นี้นะคะ <laughs> ระหว่างพักกลางวันเห็นไหมดิฉันขยันไหม ดังนั้นอ่ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแค่ไม่ใช่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเนื้อหาในช่วงนี้มาดามจะเน้นให้กำลังใจทุกคน เน้นที่จะให้ทุกคนได้มีช่องทางทำหากินแบบที่ลงทุนไม่ต้องเยอะ เน้นที่ว่าถ้ามันมีหลายสิ่งที่ต้องจ่ายต้องจัดการ เราทำอะไรก่อนอะไรหลัง แล้วถ้าเราได้เงินมาแล้วเราทำอะไรต่อดีนะคะ นี่คือเนื้อหาที่ช่วงนี้จะนำเสนอหลังจากที่นั่งคิดแล้วก็ได้มาปรึกษากับคุณครูนะคะ เราก็เหนื่อยนะ แต่เราไม่หยุด เพราะว่าเรารู้ว่าเราอยู่ตรงเนี้ย เราช่วยคนหลายคนได้ แล้วเราก็มีเป้าหมายส่วนตัวที่เราต้องทำ อยากให้ทุกคนตามตัวเองให้ทันว่าเรารู้สึกอะไร และ it's okay to be not okay เดี๋ยวกูจะสอนภาษาอังกฤษด้วย ภาษาอังกฤษสำหรับคนที่แบบไม่เคยเรียนเมืองนอกแล้วก็สื่อสารได้อะค่ะ นะ รอเรียนรอติดตามด้วยกันนะคะ ไปแล้วนะคะ อย่าลืมแชร์ไลฟ์นี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ ดูแลจิตใจ ไม่สบายใจหาคนคุยนะคะ อย่าเก็บกด ขอบิณฑบาตชีวิตเถอะ อย่าคิดสั้นช่วงนี้ ถ้าคิดจะตาย ให้โควิดจบก่อน กูขอแล้วกัน ไม่มีใครขอกูขอนะ ใครคิดสั้นช่วงนี้ กูขออีกเฮือกหนึ่งนะคะ ให้จบโควิดก่อนค่อยตาย เพราะว่าถ้าคุณตายช่วงนี้ก็คือว่า อย่าอายไวรัส อย่าตายเลย อายไวรัสนะคะ อึดอีกนิดนึง แล้วให้มันพ้นตรงนี้ ให้ได้ลองไปทำอะไรบางอย่าง <coughs> แล้วถึงวันนั้น ถึงสักปลายปีแล้วยังอยากตาย ค่อยว่ากัน พูดไปพูดมาเสียงกูก็จะหายละนะคะ ใครคิดสั้นอยู่มาดามฟินนี่ขอบิณฑบาตชีวิต อย่าเพิ่งตาย อายไวรัส สิ้นปีค่อยไปคิดกันอีกทีหนึ่งนะคะ ถือว่าขอแล้วกัน ไม่ได้ระบายให้ใครฟัง ไม่รู้จะไปคุยกับใคร ก็ไม่ต้องคุยอ่ะ ค่อยไปพิจารณาใหม่อีกทีตอนสิ้นปี ตอนนี้อยู่ไปก่อน อย่าเพิ่งรีบตาย อายไวรัส ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมแชร์ไลฟ์นี้นะคะ